เอาใหม่ใหม่เริ่มเริ่ม
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่น้ำตกวชิรธารนะครับ ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์อีกจุดหนึ่ง ซึ่ง ไม่ได้ตั้งใจเลยครับว่าจะมาขับรถมาปุ๊บเห็นเฮ้ยแวะน้ำตกกันดีกว่าไหมแวะปุ๊บ โอ้โหเซอร์ไพรส์สุดๆครับ ดูสิครับ ต้องเรียกว่าบรรยากาศนี้สุดยอดมากๆ มาถึงขนลุกเลยเพราะว่า เอ่อเซอร์ไพรส์ครับ คือไม่คิดไม่รู้ว่ามีสถานที่แบบนี้ งั้นเดี๋ยวเราตามมาดีกว่าครับ เดินผิดทางครับ เดินเลยครับ น้ำตกถือว่าไหล ไหลเชี่ยวมาก แล้วก็ สูงมากๆ ตามมาเลยครับ นี่นะครับขณะผมอยู่หน้าจุดนี้นะครับ ยังรู้สึกได้ถึงถึงไอน้ำ คือเราอยู่ ไอน้ำกระเด็นถึงผมนะฮะผ่านอยู่จุดนี้ฮะ
พูดดังๆหน่อยมันไม่ได้ยิน เสียงน้ำตกมันดัง
ไอน้ำโดนหน้าผม เดี๋ยวเดี๋ยวตามมาครับตามกล้อง นี่ครับสุดยอดมาก โอเคงั้นเดี๋ยวเราพบกันคลิปต่อไปครับ